วันแรกเลยชิมกาแฟนะครับ มันมีสิบบาททำไมมันอร่อยจัง เพราะเรามันคอกาแฟอยู่แล้ว ปกติผมนี่ชอบกินกาแฟมากนะแต่ทุกวันนี้มากินกาแฟดำนะฮะแล้วก็ให้เป็นหวานน้อยลง เพราะว่าเราก็อายุมากขึ้นแล้วเราจะกินหวานมากไม่ได้นะครับ แล้วทีนี้ พอมาชิมแล้วเนี่ย เราก็เลยอยากจะมีรายได้นะครับ เพราะว่าผมทำงานทำงานประจำมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีนิดๆนะครับ รายได้เนี่ยมันจะ มันจะลดลงนะครับ มันไม่ใช่เพิ่มขึ้นนะครับ ทำงานอายุมากขึ้นแต่รายได้เราลดลง แปลกไหมครับ เพราะอะไร เพราะการรับราชการเนี่ยไม่มีใครที่จะไม่กู้ ถูกไหมครับ กู้หนี้ยืมสิน ทุกคนหวังที่จะบรรจุงานให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะกู้ อ่ะผมก็กู้เหมือนกัน เป็นมนุษย์เงินกู้ กู้มาเบ็ดเสร็จแล้วจากเงินเดือน สองหมื่น กว่าบาทนะครับ เหลืออยู่หก หกพันกว่าบาท เห็นไหมฮะ เหลืออยู่ หกพัน กว่าบาท มีหนี้เกือบล้าน ที่สหกรณ์ เห็นไหมฮะ นี่คือทำไมเราจะต้องกู้ เพราะว่าเรา รายได้อะ ค่าครองชีพเราอยู่กรุงเทพมหานครมันครองชีพเยอะ ดังนั้นพอเรามาเห็น เทรนตี้โฟร์ ได้รับจากคุณขาวต้องขอบคุณคุณขาวนะครับ ที่โทรเรียกแล้วเรียกอีก เพราะเรียกแล้วผมก็อยากจะได้ตู้ ตอนนั้นมันหกหมื่น หกหมื่นเก้า อยากได้ตู้ผมรู้ว่าพอตู้มันตั้งมันต้องได้เงิน เพราะกาแฟคนต้องกินอยู่แล้ว อย่างน้อยวันละสองสามร้อยสี่ร้อยมันก็คือเงิน ผมคิดอย่างนี้นะครับ แต่ว่าด้วยตอนนั้นแฟรนไชส์ยังไม่ได้เข้าระบบ นะครับ ยังไม่มีระบบ ทีนี้คุณขาวเนี่ยรู้จักกับเรามา ผมเคยมาชิมแล้ว ตอนนั้นมาก็คือยังไม่มีระบบเราอยากจะได้ แต่มันตู้มันแพง ทีนี้แกก็โทรมาบอกให้ ให้รีบมา เฮ้ย ทำไมต้องจี้ขนาดนี้ อ่ะ มาก็มา บอกว่ามา มา มา จะโชคดี จะโชคดี ผมก็มา ผมคนที่ว่านอนสอนง่ายนะครับ พอมาเสร็จก็มาชิม ทุกท่านจะเห็นวิดีโอที่เก่าๆนะ ใส่เสื้อคอกลมลายๆ มีซิปนะ ชิมแก้วแรก ไม่ ไม่รีรอเลยครับ มนุษย์เงินกู้อยู่แล้วนะ กู้สหกรณ์ ไม่ต้องกลัวนี่มากู้เพื่อน โทรไปบอกบอกเพื่อนเลย เฮ้ยเพื่อนยืมเงิน ห้าหมื่นหก หน่อย โอ้โห ปกติยืม สองพัน ยังยากเลยใช่ไหมครับ ผมมายืมมัน ห้าหมื่นหก ถ้าเป็นทุกท่านเป็นไงฮะ ถอยไปถึงเก้าแล้วใช่ไหมฮะ ผมเองโทรไปปุ๊บด้วยที่ว่าเราเป็นคนที่ คำพูดหนักแน่นและมีสัจจะ เดี๋ยวอีกสี่เดือนจะกู้สหกรณ์คืน เห็นไหม มันเป็นอย่างนั้นจริงๆฮะ ตอนนั้นเวลานั้น เพราะเรามาชิมเนี่ย เรารู้ว่า เทรนตี้โฟร์ เนี่ย จะต้องทำเงินให้ผมได้ อย่างน้อยความคิดที่เราอยากจะ มีรายได้แค่หนึ่งร้อยบาทให้ลูกไปโรงเรียนเพราะลูกผมเรียนที่สตรีวิทยาสอง เห็นไหมฮะอยากให้ลูกไปโรงเรียนวันละร้อย ไปแกะเหรียญในในในตู้ ให้ได้แค่สามร้อยบาทอย่างน้อยเราก็มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนแล้วไม่ต้องไม่ต้องไป เบียดเบียนกับเงินเดือนเราเห็นไหมฮะผมคิดแค่นั้นจริงๆตอนนั้น แต่ไม่ไม่เชื่อเลยครับว่าความคิดที่ผมคิดมันก็ได้ให้ลูกไปโรงเรียนวันละร้อยจริงๆผมก็วางให้ลูกไปลูกไปโรงเรียนวันละร้อยจริงๆจากที่เคยวางสี่สิบบาท อายเขาผมก็อยากให้กลัวลูกอายเขาลูกสาวด้วย ก็วางไว้ทีนี้อ่ะลูกขอจะไปซื้ออะไรผมก็มีให้ได้เพราะอะไรจากการเริ่มต้นถึงบอกทุกท่านวันนี้มาอบรม เราตัดสินใจเป็นเจ้าของแฟรนไชส์แล้วเนี่ย ที่สำคัญเราจะต้องเข้าใจกับเขา ผมเองตัดสินใจโดยไม่รีรอยืมเงินเพื่อนมาเชื่อไหมครับเดือนแรก เขาเรียกว่าทำเลอยู่ที่ขาลูกค้าอยู่ที่ปาก ผมเดินไปคุยกับตรงนั้นเดินไปคุยกับตรงนี้ นะเพื่อนก็ซื้อ ร้านประชารัฐก็ซื้อ ร้านอะไรที่มีคณะกรรมการนะทุกท่านไปได้เลยครับนี่เทคนิคที่ผมไปเจาะมาแล้วเขามีคณะกรรมการเราไปคุยยังไง แค่เราไปปุ๊บเราไปมองหน้าร้านเขา อุ้ยร้านของท่านนี่ ร้านของเฮียร้านของคุณพี่เนี่ย สวยมากเลยนะถ้ามีตู้กาแฟหยอดเหรียญของ twenty-four มาตั้งเนี่ยประดับนะเงินมันจะไหลเข้ายี่สิบสี่ชั่วโมงเลย กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก้วละห้าบาทเออแก้วสิบบาทได้ห้าบาท ทุกท่านมีคณะกรรมการห้าคนเอาไปเลยแก้วคนละบาท และที่สำคัญ ตู้ของเรา กินตลอดลงทุนครั้งเดียวกินตลอด ทุกสามปีบริษัทเปลี่ยนเครื่องให้ฟรี เรามีข้อเด็ดอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดโชคดีขึ้นมาล่ะ คนเขาไม่เห็นตู้ที่ร้านประชารัฐของท่าน เขามาซื้อตู้ล่ะอะไรจะเกิดขึ้น มีเบอร์ของเราอยู่เพราะเราเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ มีเบอร์ปุ๊บเอาเบอร์มาให้ผมเดี๋ยวผมจะช่วย ช่วยแล้ว ท่านไม่ต้องทำอะไรนั่งรอรับเงินที่เข้าร้าน พอรอผมพูดให้แล้วก็เงินมันจะโอนเข้ากับบัญชีของท่านหมื่นสอง ถามว่าตาโตไหมครับเขาว่าหมื่นสอง เขาจะฟังเรา ร้านนี้ผมไปคุยไม่เท่าไหร่ไม่คุยไม่นานครับ เรียกผมเดินตามไปตู้ เอ ที เอ็ม ที่ข้างที่ทำงานศาลาว่าการ กดซื้อสองตู้เลยครับในเดือนแรก เห็นไหมฮะ เพื่อนก็เพื่อนก็ซื้อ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 ไป ไปไปมาในเดือนแรกขายได้สิบสามตู้ เห็นไหม นี่คือการตัดสินใจของเราว่าวันนี้ขอให้เราเข้าใจว่าแฟรนไชส์มันไม่ใช่ direct sale ไม่ต้องตุน เราไปพูดให้เขามองภาพว่าไม่ต้องตุนนะคุณพี่ มาตั้งยังไม่พอได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอได้ค่าผงกาแฟอีกถุงละห้าบาท บอกกับร้านไปบอกกับผู้มุ่งหวังเอาไป เราจะทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เขามองเห็นถึงผลประโยชน์ของ ของตู้กาแฟเรา หนึ่งลงทุนครั้งเดียวจบ กินยาวๆ รับประกันสามปี เปลี่ยนเครื่องให้สามปีฟรี และถ้า ร้านของท่านหรือตัวท่านเอง ไปขายทั้งซื้อทั้งขายทั้งซื้อทั้งขายผ่านแฟรนไชส์ตัวเอง ยี่สิบ ตู้ ท่านจะติดบอร์ดบริษัทของ ทเวนตี้โฟร์ เลยนะ คอมมิชชั่นจะเปลี่ยนเป็น หมื่นแปดพัน เลย ค่าผงกาแฟจะขึ้นมาอีก สิบหก บาทต่อถุงจาก ห้า เป็น สิบหก เลยนะ ถ้าซื้อผ่านร้านของท่าน เป็นไงฮะ คนเขาฟังเขาก็โอ้เห็นเป็นรายได้อย่างนี้ปั๊บ เขาก็ต้องการแล้ว แต่ทีนี้ ถ้าครบ สาม ปี ตู้ที่เราทั้งซื้อทั้งขาย ยี่สิบ ตู้ที่เราขายไป เราจะได้จากบริษัทฟรีเลยนะ ยี่สิบ ตู้ ฟรีเลยนะครับ เน้นว่าฟรีนะครับ ถามว่าคนอยากจะซื้อไหมครับ ของฟรีคนไทยชอบของฟรีอยู่แล้ว ดังนั้น พอเราเจาะตรงนี้ได้ เขาก็จะเปิดใจ เราต้องให้ความอบอุ่นเขานิดนึง เดี๋ยวผมจะเป็น พี่เลี้ยงให้ จะคอยดูแล ผมก็คอยดูแลจริง บางครั้งผมก็ส่งลงในไลน์กลุ่ม ผมเอาจักรยาน เอา เอาลังกาแฟใส่จักรยานปั่นไปส่งที่ร้านเขา ผมก็ทำจริงๆ เราทำให้ได้ใจเขานะครับ นี่ก็คือ ในเดือนแรกที่ผมทำ เชื่อไหมครับ เราทำมาทำมา ทีนี้เราขาย ขายแฟรนไชส์เราจะได้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ทีนี้พอการขายเกิดขึ้น การขยายมันก็จะเกิดตาม นะทุกท่านต้องเข้าใจเลยว่า เราจะต้อง คำว่าขยายเนี่ย เราจะต้องหาคนที่ใช่ หาคนที่เขา เขาเรียกว่าอะไร ต้องการ ต้องการในธุรกิจนี้ให้มันโตนะครับ ผมก็ทำมา พอทำมาเนี่ย ใน ในประสบการณ์ที่ทำมาเนี่ย อาจจะเป็นจังหวะของชีวิตก็ได้นะครับ เชื่อไหมครับ ในเดือนที่ผมทำได้ในยอดแสนกว่าบาท ผมก็โทรไปหาเพื่อนเลยนะ เฮ้ยเพื่อนจะคืนตังค์แล้วนะ อ้าว เขาบอก ยังไม่ถึงสี่เดือนที่จะกู้สหกรณ์ให้เลย ทำไมต้องคืนเร็วล่ะ ผมก็บอกว่าเราขายแฟรนไชส์ได้ สิบสาม ตู้ ได้แสนเกือบแสนสี่เฮ้ย ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอ เขาเป็นพ่อค้า เขาก็เลยว่า เฮ้ย พูดให้ฟังหน่อยสิ ทำไมถึงได้เงินเยอะขนาดนั้นแค่เดือนเดียว ผมก็พูดไปเหมือนที่ผมพูดนี่แหละ พูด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  ถ้างั้นไม่ต้องคืนตังค์ ซื้อแฟรนไชส์ให้เรา เห็นไหม แทนที่ผมจะเสียดอกเบี้ยให้เขา ผมได้ดอกเบี้ยจากเขาอีกหมื่นสอง เพราะเขาซื้อหก ห้าหมื่นหกใช่ไหมครับ คอมมิชชั่นเท่าไหร่ หมื่นสอง ทุกท่านก็รู้แล้วนี่ ก็โดยปริยาย นั่นก็คือมันเป็นการขยายไปเป็นการขายแฟรนไชส์ไปในตัว พอดี ช่วงที่เรามาทำมาปั๊บเนี่ยผมก็จะได้ลงพื้นที่ได้ลงภาคสนามบ่อยเพราะการลงภาคสนามนี้เราจะเห็นปัญหา เราจะเห็นว่า ลูกค้าหรือว่าทีมงานหรือว่าต่างๆเนี่ยจะเจอปัญหาอะไรแต่แต่จริงๆแล้วผมโชคดีที่จังหวะเจอทีมงานที่เขามีใจกับ ทเวนตี้โฟร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเขาเกี่ยวกับเขาเก่ง นะต้องยกความดีของเขาอย่างคุณธนพจน์ชดช้อยเนี่ยเข้ามาแป๊บเดียวเก่งเรื่องเครื่อง เขาเป็นช่างเป็นเป็นช่างแบบจำเป็นของบริษัทได้เลย นะทั้งช่างเครื่องช่างยกนะครับก็จะเห็นเขายกตู้นะครับขึ้นท้ายรถกระบะเขานะเขาจะเป็นคนที่สุดยอดมากแล้วก็กับทีมงานเขาพี่เพนสีก็ไปออกบูธออกอะไรที่วัดนะกฐินต่างๆในงานต่างๆก็ไปคือโอกาสของเรานะครับทำไปเลยฮะเราอย่าได้พลาดโอกาสงานบุญเนี่ยมันจะมีเสริมด้วยกับเขาเรียกว่าอะไรนะเสริมด้วยกับ กระทุ้งให้เราได้ยอด ผมพยายามบอกกับบอกกับทีมงานว่าเนี่ยแปลกนะ ทุกพุธเลยเนี่ยเราโอนตังไปให้พ่อกับแม่ใช้ หนึ่งพัน บาทแค่คอมออกผมโอนไปให้พ่อแม่ปั๊บวันรุ่งขึ้นมาผมปิดการขายได้อีกแล้ว เดือนนี้รู้ไหมครับเดือนนี้ เดือนนี้ถ้าจะรวมอีกตอนเย็นนี้ถ้าข่าวดีตอนเย็นมาเนี่ยสามตู้เนี่ย ฟาดไปยี่สิบตู้นะครับเดือนนี้ ยี่สิบตู้ รายได้ทุกท่านก็คำนวณในสมองเองว่าได้เท่าไหร่แต่ที่แน่ๆจะพูดออกมาว่าก็คือผมเหยียดได้แสนกว่าแล้วเดือนนี้ เห็นไหม มันจะเป็นรายได้ passive income เพราะว่า ถ้าขายตรง มันจะได้หมื่นแปดเพราะเราตำแหน่งประธานการตลาด แต่ถ้าขยายล่ะครับขยายคืออะไรเราอยู่เฉยๆไม่ได้อยู่เฉยนะครับที่ที่คุณขาวหรืออะไรตั้งฉายาว่าบนอากาศปิดการขายบนปิดบนอากาศจริงๆนะก่อนจะขึ้นมาบรรยายเนี้ยผมก็คุยโทรศัพท์กับทีมงานปัตตานี นะครับสองตู้นะครับตอนเย็นนี้จะโอนสองตู้แล้วผมก็พาขสมกมาฟังวันนี้ด้วย นะฮะถ้าเขาเปิดใจเขาซื้อก็เป็นสามตู้เห็นไหมฮะนั่นก็หมายความว่าโอกาสของการทำธุรกิจแฟรนไชส์นะฮะของ ทเวนตี้โฟร์ มีกันทุกคน เราอย่าไปดูถูกเขาว่าเขาไม่มีตังค์ เราจะต้องมองว่าเขาเปิดใจพร้อมที่จะ ทำไหม เพราะอะไรคือคนเรามันอยากได้ตังค์อยากจะมีรายได้เพิ่มอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับนี่ก็คือ จากที่ประสบการณ์ของผม การพูด แผนรายได้ ทำไมเราถึงจะเปิดใจกลางอากาศได้หนึ่งเราจะต้องพูดถึงเรื่องว่า มีตู้ปั๊บจะมีรายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการขาย นะครับ สอง ถ้าเราเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ เราไปขายแฟรนไชส์ เราก็จะได้คอมมิชชั่นเลยนะ หมื่นสอง เห็นไหมครับ เราจะได้เลยเพราะว่าเราเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ เราซื้อปุ๊บเราเป็นเจ้าของแฟรนไชส์เลย คุณพี่เอาเงินฝากแบงค์ไว้ที่แบงค์ห้าหมื่นหก เอาไว้มันมีจะหมดนะครับ กว่าจะครบปีหนึ่งได้ดอกเบี้ยบาทห้าสิบสตางค์คุณพี่ต้องเดือดร้อนต้องเอาต้องไปกดเงินห้าหมื่นหกออกมาแน่นอนถูกไหมครับ อย่างน้อยต้องไปกดออกมาแต่ถ้าคุณพี่เบิกตังค์จากแบงค์มา ลงทุนกับ ทเวนตี้โฟร์ ห้าหมื่นหก คุณพี่จะมีรายได้ทั้งวันทั้งคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบสอง วินาที ห้า บาท พูดแค่นี้ครับ สิบสอง วินาที ห้า บาท คุณได้ดอกเบี้ยจากการมาลงทุนกับ ทเวนตี้โฟร์ และ ห้า บาท ต่อ สิบสอง วินาที ต่อวันถ้า ห้าสิบ แก้ว ห้าร้อย บาท ได้แล้ว สองร้อยห้าสิบ บาท ต่อวันนะ ดอกเบี้ยรายวันนะครับ สองร้อยห้าสิบ เราพูดให้เขามองภาพกับเรา นะฮะ ทีนี้ถ้าโชคดี คนสะดุดมาเห็นเบอร์โทรศัพท์ที่ ทเวนตี้โฟร์ กลิ่นกาแฟมันเตะจมูกเข้าไป เขาก็โทรหาเราแล้ว เขาอยากได้ตู้ บางคนเนี่ยเขามีเงิน เขาเห็นธุรกิจแล้ว เขาอยากจะไปตั้งหน้าร้านประดับหน้าร้านเขา เขาก็จะโทรหาเรา พอโทรมาแล้วเราพูดอาจจะยังไม่ชัดเจนก็ให้แม่ทีมเราสิ เหมือนผมอะผมเป็นพี่เลี้ยง ผมเวลาผมจะขายผมจะ เสนอเลยว่าผมจะเป็นพี่เลี้ยงให้ดีที่สุด ทุกท่านขอให้ทำให้ดี มีเบอร์มาผมก็พูดให้ เห็นไหมหนึ่งเดือนที่ผมที่ผมทำเนี่ย ผมก็พูดพูดโทรศัพท์นะครับ ผมไม่เคยยกตู้ไปสาธิตเลย รอรับเบอร์จากทีมงาน ยี่สิบ ตู้ที่ว่าเนี่ยก็คือจากเบอร์โทรศัพท์ทั้งนั้นครับ ครับ เขาจะพา ลูกผู้มุ่งหวังเนี่ยผู้มุ่งหวังเนี่ยไปชิมกาแฟ หลังจากชิมเสร็จเขาก็อยากจะรู้ รายได้มันจะมายังไง เราก็เป็นหน้าที่ตรงนั้นแล้ว เขาเรียกผ่าแผน ผ่าให้เขามองทะลุ อ่ะคุณก็จะได้ดอกเบี้ยมาเพิ่มอีก หมื่นสองพัน หัก สามเปอร์เซ็นต์ ภาษี เห็นไหมฮะ ห้าหมื่นหกพัน ของคุณนะ ได้ดอกเบี้ยเพิ่มมาอีกแล้ว ทีนี้ถ้าตู้นี้มันไปตั้งอยู่ในทำเล เจอเจ้าของตลาดสด เขาเห็นปั๊บ คนนั้นซื้อจากคนนั้นปั๊บ เจ้าของแฟรนไชส์คนนั้นเขาจะได้ หมื่นสองพัน นะ แต่โดยคุณเนี่ยเป็นคนแนะนำเขา คุณจะได้อีก พันห้าร้อย บอกกับเขาอย่างเงี้ย เห็นไหมคุณอยู่เฉยๆเงินมันเข้าคุณ โดยที่ว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเลย นั่นเขาเรียกว่า รายได้จากการขยาย ขยายตลาด ทีนี้ถ้าโชคดีล่ะครับ เป็นช็อตเด็ดที่สุด คุณทั้งซื้อทั้งขายทั้งซื้อทั้งขาย ยี่สิบ ตู้ คุณก็จะขึ้นตำแหน่ง และคุณได้คอมมิชชั่นเพิ่มขึ้น นะ ก็พูดอย่างนี้นะครับ เพิ่มขึ้นทันที และทีนี้ค่าผงกาแฟของคุณจะขึ้น สิบหก บาททันที เห็นไหม เราก็พูดอย่างนี้ครับ และจากที่ Step แรกที่ผมพูดไปพันห้าพันพันพัน พอคุณยี่สิบตู้ติดตัวแล้วเนี่ยรายได้มันจะเกิดขึ้นมามหาศาลเลยนะครับพูดอย่างนี้ครับ พูดแบบหนักแน่น ทำไมถึงว่ามหาศาลคุณอยู่เฉยๆแต่ตู้ที่หนึ่งถึงตู้ที่ยี่สิบที่คุณขายเขาไปแล้ว บังเอิญเขาก็ยังไม่ได้ขายในช่วงที่คุณคุณขายให้เขาไปอ่ะเขาก็ยังขายตู้ไม่ได้บังเอิญคุณขึ้นตำแหน่งประธานฝ่ายการตลาดเขาดันมาขายตู้ได้ พอเขาตู้ได้ปั๊บตัวเขาจะได้หมื่นสอง จากคุณที่ขึ้นมาเป็นตำแหน่งปั๊บคุณจะได้หกพันทันทีเห็นไหมโอ้โหพันห้าแล้วขึ้นมาหกพันตาโตไหมครับ ตาโต นี่คือรายได้ที่ผมได้เมื่อเดือนนี้ทำไมผมได้แสนกว่าบาท ก็ได้จากเลเวล หกพันลงมานี่แหละครับ ชั้นลูกจะได้หกพัน นะอย่างตอนเย็นนี้ถ้าเกิดลูกตรงผมปิดได้เขาได้หมื่นสองผมได้หกพัน คนที่ซื้อตู้จากเขาไปเขาไปขายตู้หรือซื้อผ่านลาดเขา เขาจะได้หมื่นสอง ทีมตรงผมจะได้จากเขาพันห้าเพราะยังไม่ได้เป็นประธาน ผมจะได้จากคนนั้นสี่พันห้า เห็นไหมมันเป็นเลเวลที่สอง ชั้นเหลนเราก็จะได้อีก สามพัน เห็นไหมฮะมันลงไปลึกเรื่อยๆก็ประมาณสามหรือสาม สามหรือสี่ชั้นนี้ เห็นไหมครับเราจะได้แบบนี้ และตู้ลูกตรงเราจะได้สิบเอ็ดบาท ใครก็ตามที่มาซื้อลูกตรงเราเราได้ทันทีเลยถ้าขึ้นประธานการตลาด ขายตู้ไปนะครับ รู้ไหมครับเมื่อวันเมื่อวานเนี้ย จู่ๆโทรศัพท์มันดังเอ๊ะวันพุธมันก็เข้าแล้วมันมันมาดังมาอีกวันที่สามสิบ โทรขึ้นมาเกือบหมื่น ผมตกใจเลยตกใจเงินเข้า เพราะอะไรอ๋อวันที่สามสิบค่าผงมันเข้า ค่าผงกาแฟ เยอะกว่าเงินเดือนประจำผมอีกที่ผมได้รับยอดสุทธิ หกพัน กว่าบาทไอ้นี่มันขึ้นไปเกือบ แปดพัน เพราะมันจะออกสองครั้งค่าผงกาแฟไปไปมาตอนนี้ผมเป็นนักค้าผงเลยนะครับ พูดก็คือนักค้าผงแล้วเพราะอะไรเพราะเราทำแฟรนไชส์ก็คือต้องขายผงกาแฟถูกไหมครับตู้มันเป็นแค่เครื่องมือ เราพูดให้ลูกค้าเข้าใจถึงว่าตู้มันเป็นแค่เครื่องมือครับเหมือนชายสี่หมี่เกี๊ยวก็ต้องซื้อรถเข็นต้องซื้อตะหลิวต้องซื้อกระทะหม้อเขา เจ็ดแปดหมื่นเก้าหมื่น แต่ต้องไปอย่างนี้ต้องใช้ครีมมาทาหน้าแล้วก็มาเขย่าอย่างนี้อีกใช่ไหมฮะ เป็นฝ้านะครับแต่ตู้กาแฟของเราไม่ต้องเป็นฝ้า นอนสิบสองวินาทีได้แล้วกำไรห้าบาทแต่ไม่พูดให้เขามองเห็นภาพ ว่า วันนี้ เราจะพูดยังไงให้เขามองเห็นรายได้ของ twenty-four รายได้จากตู้ตัวเนี้ยอย่างน้อยคุณไม่มีความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงที่การลงทุนไม่มี เพราะว่าคุณก็ได้จากมันอยู่แล้ว กินตลอด กินตลอดไป ทีนี้ถ้าเราเกิดการขยายขึ้นมาวันข้างหน้า เราสร้างความเชื่อมั่นให้เขา บริษัทเราเข้าตลาดหลักทรัพย์ล่ะ ท่านประธานบริษัทเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าบริษัทเราเข้าตลาดหลักทรัพย์มีรายได้ต่อเดือนนะครับ หลายหมื่นล้าน หลายพันล้าน คุณคิดว่าประธานบริษัทจะแบ่งให้เราได้ไหมครับ ท่านบอกท่านเคยพูดว่าจะ on sale ข้าวผงทุกตู้เลย ให้กับเราถุงละห้าสิบตังค์หรือถุงละบาท เราเป็นเจ้าของตู้ได้ด้วย เรามองตรงนี้ให้เขาได้เห็นตรงนี้ปั๊บเนี่ย นอนอยู่เฉยๆก็ได้เงินเข้าอ่ะ วันหนึ่งวันหนึ่งเงินเข้า ใครไม่เอาครับ เห็นไหมฮะ นี่ก็คือ หลังจากนั้นผมทำไปทำมา ผมก็เปลี่ยนรถเหมือนกับที่น้องป๊อกบอกผอ.กองหรือฝ่าย ถ้าใครรับราชการผมจะรู้ว่าเขาจะมีช่องจอด ช่องจอดในลานคนเมืองเขาจะมีเป็นซองเลยนะ เขาก็ช่องจอดของเขามีที่ตั้ง